กฎ 7 ข้อของความสุข ถ้าคุณอยากมีความสุข คุณต้องมี 7 ข้อนี้ไว้เป็นกฎสำหรับความสุขของคุณ กฎข้อที่ 1 ครับ ยอมรับกับอดีตที่ผิดพลาด ว่ามันได้เกิดไปแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว คุณไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอะไรมันได้ ให้คุณเก็บความผิดพลาดนี้เป็นบทเรียน เพื่อที่คุณจะได้ไม่มีความผิดพลาดแบบนี้ซ้ำขึ้นอีก กฎของความสุขข้อที่ 2 อย่าสนใจกับคำนินทาว่าร้ายของคนอื่น การที่มีใครมานินทาว่าร้ายคุณเพราะว่าชีวิตคุณน่ะดีกว่าเขา มีความสุขมากกว่าเขา เขาจึงพูดถึงคุณในทางที่ไม่ดี เพื่อให้เขามีความรู้สึกว่าชีวิตเขาดีกว่าคุณ กฎของความสุขข้อที่ 3 เวลาจะเป็นตัวช่วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณดีขึ้นครับ หลายคนมีความทุกข์กังวลนะครับ ใจร้อนอยากจะแก้ปัญหาทั้งหมดภายในวันเดียว ถ้าคุณยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ นั่นหมายความว่ามันยังไม่ถึงเวลาของมันครับ เมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะคลี่คลายออกเอง กฎของความสุขข้อที่ 4 ครับ หยุดเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น ถ้าวันนี้คุณยังไม่หยุดเอาชีวิตของคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่น คุณจะหาความสุขไม่ได้ คนที่คุณจะเปรียบเทียบหรือสมควรที่จะเปรียบเทียบมากที่สุดก็คือ คุณต้องเปรียบเทียบตัวคุณในเมื่อวานกับวันนี้ครับว่า วันนี้เนี่ยตัวของคุณมีศักยภาพมากกว่าเมื่อวานแล้วหรือยัง วันนี้คุณมีความสุขมากกว่าเมื่อวานแล้วหรือยัง กฎของความสุขข้อที่ 5 ครับ คุณอย่าคิดมาก ถ้าคุณเป็นคนคิดมากนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ คุณก็จะเก็บมาคิดทั้งหมด คุณก็จะหาความสุขไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิดมาก กฎของความสุขข้อที่ 6 ครับ ให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีให้มากที่สุด วันนี้นะครับ หลายๆ คนมองหาแต่สิ่งที่ตัวเองไม่มี จนลืมไปว่าสิ่งที่คุณมีเนี่ยก็ทำให้คุณมีความสุขได้ และถ้าคุณยังมองหาในสิ่งที่ขาด คุณก็จะพลาดความสุขในสิ่งที่คุณมี วันนี้จงมีความสุขกับสิ่งที่มีให้มากที่สุด กฎของความสุขข้อที่ 7 ครับ ยิ้มให้มากๆครับ คุณต้องหัดเป็นคนที่ยิ้มเก่งนะครับ คนบางคนวันหนึ่งแทบจะไม่ได้ยิ้มเลย เนื่องจากว่าชีวิตมีแต่ความทุกข์เครียดกังวลอยู่ตลอดเวลา วันนี้นะครับ คุณลองหยุดนึกถึงความเครียดความทุกข์ของคุณ แล้วหันมายิ้มเพื่อเติมพลังให้ชีวิตตัวเอง เพราะการยิ้มเป็นการเติมพลังชีวิตให้ตัวเองมีพลังที่ขับเคลื่อนให้ชีวิตของคุณมีความสุขในแต่ละวัน คนหลายๆ คนอยากใช้ชีวิต แต่ก็เหมือนกับถูกชีวิตมันใช้นะครับ เพราะว่าคุณไม่เข้าใจความสุขของตัวเอง คุณกำลังมีความรู้สึกต้องดิ้นรนทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเงิน ดังนั้นชีวิตของคุณก็จะอยู่กับความยาก อยู่กับความไม่เรียบง่าย ซึ่งถ้าคุณเข้าใจชีวิตตัวเองจริงๆนะครับ คุณสามารถอยู่กับความเรียบง่ายได้ คุณจะไม่ต้องเป็นทาสของเงินตลอดไป แต่คนหลายๆคนจะมีความเข้าใจที่แตกต่างกันนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณเนี่ยไม่ทำงานเพื่อเงินนะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณมีความเรียบง่ายกับชีวิตของคุณจริงๆ คุณจะเข้าใจว่าคุณจะไม่ต้องเป็นทาสของเงิน คุณจะเห็นว่าคนรวยมากมายนะครับ เขาอาจจะมีเงินมากมาย แต่การที่มีเงินมากมาย เวลาที่กิน ก็อิ่มแค่หนึ่งมื้อเท่ากัน เวลาที่นอนก็นอนในพื้นที่แคบๆเท่ากันกับคุณ ไม่ว่าเขาจะมีรถสักกี่คันก็ตาม เขาก็ขับได้ครั้งละหนึ่งคันเท่ากับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจในความเรียบง่ายของชีวิต คุณจะได้ใช้ชีวิตครับ คุณจะได้ไม่ต้องไปเป็นทาสของชีวิต เป็นกำลังใจทุกคน และผมเชื่อมั่นว่า คนทุกคนนะครับมีแนวทางของชีวิตตัวเอง มีความสุขในแบบฉบับของตัวเอง ขอให้คุณมีความสุขกับ แบบฉบับในชีวิตของคุณครับ